เราจะเป็นคู่จิ้นกันแล้วหลังจากวันนี้กลับมานั่งข้างๆกัน
ไม่หรอกฉันไม่สามารถแทรกคู่จิ้นเธอได้เพราะเธอมีคู่จิ้นแล้วในปีนี้
แต่ชีวิตหนูจะโดนฆ่าหรือเปล่าไม่รู้นะพี่อัน
ทำไมเล่า
มีมีผู้ชายเขาหึงหนูนะ
อุ้ยตายแล้วจริงเหรอ
เขาหึงนะ
บ้า
เดี๋ยวบางคนเขายังไม่รู้ว่าหนิงมีคู่จิ้นคือใครคู่จิ้นของหนิงคือคุณธัญเลศ
<laughs> คุณธัญญาธัญญาเล่เขาเล่นซีรีส์ด้วยกันเป็นคู่จิ้นนะเขาเรียกว่าอะไรนะยูริเหรอ
ยูริพี่อัน
เออแล้วเขาก็มีแฟนคลับของเขานะฮะแล้วก็สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาจัดแฟนมีตจะเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตเลยนะถ้าใครเห็นผมจะแบบโอ้โหจริงจังแล้วไม่บอกถ้าบอกจะไปเชียร์นะ
ไม่กล้าบอกเพื่อนเลยเชื่อป่ะ
จริงๆพี่ไม่รู้เรื่องเลยพี่บอกอ้าวไม่บอกกันหน่อยอะ
พี่อายอ่ะหนูไม่กล้าบอก
แล้วมันแบบคือนี่เขาไปเหมาสเตเดียมสเตเดียมจัดอะไรอย่างงี้กันเลยนะฮะแล้วแบบ ทำจริงจังมากเลยอ่ะเห็นแต่พี่เห็นแล้วพี่รู้สึกว่ามันน่าปลาบปลื้มใจ
กราบขอบพระคุณพี่อัน
แทนเพราะแบบมี แฟนๆไป เยอะแยะแล้วแฟนจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเต็มเลย
มีจากต่างประเทศมาด้วยใช่
ใช่ไหมฮะ อืมอืม
ในวัยใกล้ห้าสิบของเรานักข่าวบอกว่าเป็นยูริบ้านบางแค
<laughs>
ตลกอ่ะ
เขาเป็นคู่จิ้นกับพี่ธัญญาคุณ
ใช่
คุณก็ลองเดานะฮะว่าใครจะเป็นคนที่หึง <laughs> จริงๆไม่รู้และแต่เขาหึงจริงฮะหึงจังเหรอ
บางทีก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงไงเพราะเวลาเจอหน้าเขาก็จะบอกว่าทำอะไรกันอะ บางวันก็มาเม้น
<chuckles> อืม
ในในข้อความ
อืมอืม
พอมาเม้นในข้อความเสร็จ บล็อกเลยจ้ะพี่ยาบอกให้บล็อกไปเลยแล้ว unfollow ไปเลย
บ้าจริงเหรอ
จริงบางวันมาเม้นมาเม้นจริงๆตอนนี้เวลาเราลงรูปอะไรก็ไม่อยากให้เขาเห็น
แต่แต่คือคือคือก็คือบล็อกบล็อกแบบเล่นๆอย่างเงี้ยเหรอ
บล็อกบล็อกบล็อกเล่น
แล้วแต่บล็อกจริงๆถ้าบล็อกจริงๆไม่โกรธกันเหรอเวลาบล็อกกันมันก็
ๆเขาไม่รู้มั้งว่าเราบล็อกเขาแต่ล่าสุดไปเจอเขาที่บ้านไงเอาของจะไปให้พี่ย่าที่บ้าน
อืมนี่คุณนี่เนี่ยพูดกันตรงๆเลยว่าพูดถึงคุณเป๊กกันนะฮะ
คุณเป๊กเนี่ยอันนี้อันนี้พูดด้วยความเคารพนะคะพี่เป๊กคะกราบพูดด้วยความเคารพ
อ่าอ่า <chuckles> ครับ
เอาของไปที่บ้านก็กะว่าเจอพี่ย่าเนอะ
เออ
เจอพี่เป๊กนอนอยู่เราก็ทำไงดีวะกลัวจังเลยแต่ก็เดินไปหอมแก้มเขาสองที
อืม <chuckles>
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
หายกดแล้ว
หายกดแล้ว
<chuckles> นะครับอ่ะผ่านไปนะฮะเขาก็มีซีรีส์ของเขากันไปนะครับเพราะฉะนั้นผมเนี่ยที่ผมทึ่งคือเขาไปต่างประเทศมาหมายถึงหนิงนะแล้วเขาก็เพิ่งไปงานแต่งงานคุณวุ้นเส้น
วุ้นเส้น ค่ะ
แล้วเขาก็เพิ่งกลับมา แล้วเขาขึ้นเวทีเลยผมว่าเฮ้ยมันขึ้นเลยไม่ได้นะของแบบนี้มันซ้อมอะ
พี่ดูสภาพหนูตอนนี้ดิพี่ว่าสภาพหนูปกติป่ะ
โน่พี่ว่าหนูยังสวยปกติอยู่แล้วก็ปีน
ตอนนี้
chandelier แล้วก็เต้น ปีนผ้ากันน่ะแล้วปีน synchronize กันกับ ธัญญาแล้ว synchronize ด้วย คือทำได้แบบ เฮ้ยมันดู
หัวใจมันคงสื่อถึงกันมั้ง
มันดูต้องซ้อมอะแม่ เธอไม่ต้องมาจิ้นแถวนี้เธอไม่ต้องมาจิ้นแถวนี้
หัวใจมันสื่อถึงกัน
<laughs> ครับผมอ่ะยินดีด้วยนะคะกับความอีกหนึ่งความสำเร็จนะคะเห็นแล้วก็ปลื้มแทนนะครับ
ขอบคุณพี่อ่านค่ะ
Green Morning Show.